โอเคครับ Peang-An Channel วันนี้นะครับ Vlog อี พี สองเนี่ยเราพามาทำบุญลงศพที่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าวิธีทำบุญนะครับทำบุญลงศพผ้าขาวต่างๆ ที่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตเนี่ยนะครับ จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ในศาลเจ้านะครับ หรือในมูลนิธิที่เนี่ยนะครับมีองค์เทวรูปองค์ไหนบ้างครับ
ด้านบนก็มีนะคะ
ครับ
โชคดีค่ะ
ครับผม โอเคครับเราก็จะได้ชุดบนผ้าขาวนะครับ เราเอามาวางไว้ด้านข้างก่อนได้เลย นะครับ แล้วก็เราก็แกะ เอาเฉพาะใบสีเหลืองนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอา นะครับธูปมาปัก นะครับ ส่วนกระดาษสีเหลืองเนี่ยเราจะทำการเผา โอเคครับ แล้วก็เราจะขึ้นด้านบนนะครับ ไปไหว้ ตัวของศาลด้านบน จุดแรกที่จะทำการไหว้นะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือถี่กองนะครับ หรือว่าเทพเจ้าฟ้าดิน นะครับ ที่อยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเดินเข้ามานะครับว่าจุดที่สองก็คือองค์ทางด้านของเซียโจ้นะครับหรือว่าหอเอียงเซียโจ้นะครับเทพประธานของที่นี่นั่นเองนะครับ หลังจากเราไหว้เสร็จนะครับ จุดที่สามนะครับให้เราเดินอ้อมมาด้านข้างนะครับ จุดที่สามกับจุดที่สี่เนี่ยจะอยู่ ติดกันเลยนะครับสาม สี่ ห้า นะครับตรงนี้ก็จะมีกระถางอยู่ นะครับ นี่หมายเลขสามนะครับหมายเลขสี่เป็นตั้งริ้วพุทธกุลนะครับ แล้วก็ โป๊ยจุงเสียหุด ครับด้านหลังก็จะเป็นทางด้านของกิมซิน องค์เทวรูปนะครับ เทพเจ้าต่างๆนั่นเอง นะครับ จุดต่อไปนะครับ เราจะเดินออกมาด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นทางด้านของนำซินแชกุลนะครับหลังจากนั้นก็จะเดินมาด้านนี้ครับ เป็นด้านของปักเต้าแชกุลนะครับ แล้วก็ไหว้เสร็จนะครับ เราจะเดินอ้อมไปทางด้านหลังนะครับ ของตำหนักพระโพธิสัตว์กวนอิม จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่เรียกว่าจุดท้ายๆนะครับ ของจุดไหว้ข้างบน ที่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนั่นเอง ครับด้านหลังของเราเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นทางด้านขององค์กวนอิมปุจจ้อนะครับ แล้วก็มีเซียนจ่ายแล้วก็ยกลือ นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสถาปัตยกรรม นะครับ รูปวาดต่างๆ แล้วจุดสองจุดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของหมึงซินนะครับ หรือว่า เทพเฝ้าประตูนั่นเองนะครับ ก็อยู่ตรงทางเข้าด้านหน้านะครับ ต้องเดินย้อนกลับมานิดหนึ่ง เนี่ยครับมันเป็นจุดของหมึงซินนะครับ อยู่สองฝั่งเลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญของที่นี่ครับก็คือ ซี เอ็ม ซี บนชั้นสองนะครับของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนะครับ หลายคนบอกว่าที่นี่นะครับ ซี เอ็ม ซี ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคุณที่ศรัทธานะครับลองมาทำบุญแล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสองได้นะครับ โอเคครับหลังจากที่เราไหว้เสร็จนะครับ แล้วก็เอาผ้าขาวเนี่ย เดินมาด้านข้างตรงนี้นะครับ
และก่อนกลับก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราในทุกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้เป็นอัน Channel ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ